ผม เอาเศียรพ่อแก่ออกมาแล้ว โอ้โห แต่ เตาความร้อนก็เริ่มมอดหมดแล้ว เดี๋ยวข้างหลังนี่ให้แบบไฟแดงอ่ำเลย ขนาด ไฟแบบไฟทำพิมพ์ให้สุกนี่แบบว่าจะ มอดหมดละ ยังออกมาได้ขนาดเนี้ย ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่ผมไม่กดเลย ผมกลัวพิมพ์เสีย จะใช้ได้หลายครั้งหน่อย ไม่กดเลยจะให้พิมพ์แดงเลย แล้วก็หยอดลงไป โอ้โห ได้มาแล้ว แต่ อันนี้ ถ้าเกิดผมจะทำหัวหัวแหวนพ่อแก่อันเนี้ย โอ้โห ผมดูผมเจียด้านหลังดิ ร้องไห้ ไม่ไหวอะ เดี๋ยวต้องรอใหม่แล้วก็ทำให้บางที่สุด โอเคครับ กลัวกลัวใช้มาก พิมพ์จะสึกหรอเหมือนกัน โอเค หยุดหยุดแล้วพิมพ์พ่อแก่ กลัวใช้มากจะสึกหรอ อันนี้อันอันนี้ก็เก็บเก็บไว้ก่อน <laughs> เผื่ออันต่อไปไม่คมขนาดนี้ไม่ได้เป็นเศียรพ่อแก่ เหลือแหวนแล้วก็จะหยอดองค์พระให้เต็ม อยากดูใบหน้าท่านนะ เพราะว่าอันนี้แบบว่าตอนไฟแดงเถือกเลย เดี๋ยวดูใบหน้าท่านแล้วก็หล่อให้เต็มแต่คงเป็นขั้นนะ แล้วก็หล่อแหวน อาจอาจจะเจียเศียรพ่อแก่อันนี้ออกมา พอดูแล้วทำแต่ละอันนี่พิมพ์สึกหลอไป แต่ก็ไม่สึกหลอเท่าไหร่นะเนี่ยดู โอเคครับ โอ้คราวนี้เข้าใจแล้วอาจารย์วิเชียรนะพี่ออมครับ ทำพิมพ์ให้ตก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> แต่ดีแล้วที่ไม่ทำที่หอ ไม่งั้นไฟไหม้หอแน่ ขนาดเตา ผมก็ทำในห้องกระดาษแม่งเต็มเลย แล้วไฟแดงเถือกผมมาเทโลหะในห้องผมแม่งปิดเดียวอย่างรังหนูแล้วกระดาษแม่งเต็มรูปวาดเต็ม ดีไฟไม่ไหม้หออ่ะ แล้วก็ดีแล้วมากลับบ้านมามาหล่อโลหะ อันนี้ผมจะทำให้พิมพ์ละเอียดงานทุกชิ้นที่เป็น ใยสังเคราะห์ผมจะทำเป็นทองเหลืองหมดละ แต่ผมก็ดูลงหล่อทองเหลือง พอเขาหล่อได้เขาก็มานั่งเก็บอีกใช้โฟดอมเจียเจียเก็บให้คมนะ ผมเห็นเขาหล่อเขาก็หล่อประมาณเนี้ย แล้วเขาก็มีแผนกเก็บงานให้เก็บงานแล้วก็ปัดเงาให้ขึ้น เออ ผมก็มีเครื่องเล็กอยู่ผมก็ไปนั่งเก็บนั่งขัดนะ ก็ทำทำตามผมอย่าแผงมากไอ้โน้ต <laughs> นี่ก็แผงเยอะละ ความร้อนไม่ถึง แต่เราอบพิมพ์ให้ร้อน มันก็จะช่วยได้ไม่ต้องถึงให้เดือด โอเคทำแค่ให้ละลาย เก้าร้อยสี่สิบ ทองเหลือง แล้วก็ ให้ ให้พิมพ์สุก ไฟแดงเถือกเลย แล้วเราก็เท โอ้โหก็ยังร้อนอยู่อะเนี่ย แต่ในนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีก พิมพ์ยังไม่เป็นไร โอ้โห ถ้าเกิดกดในพิมพ์แตกแล้วเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกทำอีกจะเตรียมให้ดีวางให้ดี อยากจะ หยอดตอน ไฟแดงเถือกเลยแบบว่าเตาถ่านแดงเถือก <laughs> <laughs> น้าให้มาน้าก็ไปต่างประเทศแล้วเนี่ยเตาเนี้ยเขาให้มาเป็นปีแล้วเนี่ยแล้วของให้มาเป็นปีแล้วผมจะไปเผาที่หอไงแต่ ไอหาไฟไหม้แน่นอนเลยก็ยังเก็บไว้ <laughs> แบกเตาไปย้ายหอว่ามันยังแบกมาฐานก็แบบปีไหนเนี่ย โอเคได้ใช้แล้วครับ น้าผมไปต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็นเดือยแกะออกโอ้คนนี้ไม่ต้องทำเดือยละโอ้เหนื่อยแล้วอีกเนี่ยทำเดือย แต่พ่อแก่ ได้เห็นแล้วครับเดี๋ยวพ่อแก่ ปั้นจากปั้นจากซีบัต แล้วก็ฉีดซีมซีออกมา แล้วก็หล่อ หล่อปูน ออกมาครับโอเคครับเปลี่ยนพ่อแก่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หล่ออีกโอ้ถนอมปูนถนอมบล็อกเดี๋ยวหยอด แหวนแล้วก็หยอดพระให้เต็ม โอเคผมดูก่อนเป็นน้ำยังมาเดี๋ยวเทพร้อมกัน เอาผมวางนะ อ่า เดี๋ยวดู จะได้หยุดงาน <laughs> ร้อนเหลือเกิน โอเคพระให้เต็มบล็อก แล้วก็มีแหวน โอ้ย หยอดไม่ตรงเบ้าอีก พอพอพอ ทำกันพรุ่งนี้ต่อ อันนี้ได้เห็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมแท่นวางให้ดี ค่อยๆไปน้อยอย่ารีบ เดี๋ยวบล็อกเสียมันคอยอีก เป็นสองสามวันอีกโอ้ยทองเหลืองก็หลุดไปทีละนิดทีละนิดตังซื้อทองเหลืองมีเยอะพืบนะไอ้น้อย โอเคครับวันนี้ได้เห็นสินพ่อแก่กันแล้วแต่ผมคงไม่ใช้อันเนี้ยครับ ผมไม่งั้นผมเจียโฟดอมเจีย เครื่องเจียเจียตายเลยเหนื่อยเลย หนาเตอะเลยโอเคครับไปแล้ว ที่เสียพ่อแก่ครับ โอ้ยร้อน กับบล็อกไง โอเคครับคราวนี้เริ่มคล่องแล้วเริ่มหล่อคล่องแล้ว แต่การหล่อทองเหลืองครับขบวนการหล่อโลหะ <laughs> จะหล่อเหมือนหล่อสะหล่อสองงานแต่สามพิมพ์ คือ เศียรพ่อแก่หัวแหวน แล้วก็ ตัวแหวน แล้วก็ เป็นบล็อกประกบ แต่งานนี้จะเผาพิมพ์ให้สุกให้ร้อนเลย เนี่ยด้วยเตา เตาหมูปิ้ง <laughs> เตาหมูย่างจิ้งจุ่ม โอเคครับแล้วก็เตา โลหะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าผมจุดเตาก่อน เดี๋ยวต้องไปเอา เดี๋ยวขอน้ำมันแม่นิดนึงที่แม่ขายคันนิดเดียวหยอด โอเคครับ หล่ออยู่หลังบ้านนะครับส่วนหายเก้าเหรียญ <laughs> ไปแล้ว จุดไฟแล้ว <laughs> ผมก็จุดเตา หมูย่างไม่เก่ง ไม่รู้จุด จะติดนานเลยเนี่ย โอเคเตาหลอมทองเหลืองหลอมแล้ว อุณหภูมิจุดละลายจุดเดือดอยู่ที่ สองพัน องศา แต่จุดละลายอยู่ที่ เก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบ ผมตั้งไว้ เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เดี๋ยวความร้อนให้เตา ให้เตา ทำ ทำพิมพ์สุกช่วย ช่วยให้ความร้อน โอเคครับ อันนี้ใช้หลักวิเคราะห์เราไม่มีตังค์ซื้อ ซี เอ็ม ซี แพงแบบเขาเราใช้สูตรโบราณแบบหล่อ หล่อปืนใหญ่บางปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่บางประจันหล่อแบบโบราณหัวแต่แพร่ไฟดับแล้ว <laughs> จุดไม่เสร็จ โอเคครับผมจุดไฟกัน โอเคครับ เดี๋ยวได้เผาพิมพ์กัน เดี๋ยวจุดไฟกัน อยู่หลังบ้านใกล้ ที่ล้างจานน้ำถังมาเลิกสาดเลยแล้วคือไฟไหม้เนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานครับ เตาเริ่มแล้วเตาจะละลายเร็ว เตาถ่านยังจุดไม่ติดโอ้หมดเดี๋ยวแทบไม่จุดทันทีเริ่มงานแล้วครับนี่ควันเยอะจัดผมใช้ <laughs> ที่ปิดปากเครื่อง ซี เอ็ม ซี เรซินมาปิด <laughs> ไม่ไหวควัน โอเคครับ พอดี ตอนนี้ได้เจ็ดร้อยแปดสิบแล้วเตาหลอมโลหะ ก็จุดเตากับจุด เตาหลอเตาถ่านกับเตาไฟฟ้า หลอมโลหะกับหลอมปูนเอ้ยเผาปูนให้สุก ต้องให้แดงเถือกจริงๆนะ ผมถึงจะ หยอดโลหะ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> โอเคครับมีเครื่องป้องกันก็มาใช้ให้หมด <laughs> บางครั้งก็ขี้เกียจไม่ใช้แบบ เครื่องเรซินอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเว้ยไม่ใส่ถุงมือโอ้โหตัวเครื่องเรซินแม่งติดยาวอ่ะ ออกยากชิบเป่งไง ผมกลัวอย่างเงี้ยเครื่องเรซิน กลิ่นแม่งแรงด้วย ซี เอ็ม ซี เรซิน โอเคครับ เผา <laughs> ไปทำงานหมูปิ้งได้ไหมเนี่ย <laughs> ให้จุดเก่งครับผม ก็อย่ามาดูกัน ผมอยากลุ้นแค่พระแหละครับเบ้าพระพิมพ์ประกบ ผมว่าโอเคนะ การทำพิมพ์ให้สุก โอเคอย่ามาดูกันนะ ป่วยทำงานอยู่ส่วนหาเขาเหรียญครับโอ้โหยกมาค่อยๆยก โอ้โหหลังผม บอกรั่วอีกเฮ้ย โอ้โหไหลโจ๊กเลย เผาแล้ว อือหือ โอ้ย เข้าทุกซอกทุกมุมเลย แม่งรอยรั่วนิดเดียวแม่งไหลเป็นน้ำเลย เนี่ย นี่เองเผาปูนให้สุก เดี๋ยวอยู่ โอ้เผาปูนให้สุก โอ้คนนี้รู้วิธีละ เดี๋ยวมาดูงานครับ ผมหยอด หยอดไม่ตรงอีก เดี๋ยวหยอดใหม่อะ อันบล็อกใหญ่ก็หยอดไม่เต็ม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทองเหลืองมาหลอมกันใหม่ บล็อกบล็อกที่นี้ เหมือนฝนตกอีกอะ โอเคครับ ผมเอาทองเหลืองออกจากบล็อกก่อน โอ้โห ดูดิแค่เทลงไป ออกมาเป็นเศียรพ่อแก่เลยดูเลย เนี่ยออกมาเป็นเศียรพ่อแก่เลย อืมผมต้องวางพิมพ์ดีๆแล้ว โอ้โหแค่เทลงไปแม่งไหลโจ๊กกันเลยคราวนี้สบายแล้ว เดี๋ยวพิมพ์พระนี่ผมว่าจะหล่อใหม่เนี่ย จับพิมพ์ดีๆแล้วก็หล่อ ทองเหลืองหล่นวะผมมองไม่เห็น มีว่ะมีว่ะ จน เก็บให้หมดทองเหลืองเอามาหลอม ทิ้ง โอ้โหทองเหลืองผมหล่นใต้ใต้เตาเต็มเลย อืมไปเข้าเตาไปหลอมใหม่ โอเคครับโหได้เห็นเศียรพ่อแก่ละโอ้โหโคตรคมอ่ะดูดิ ดูตรงชั้นเกี้ยวดิ โอ้โหคราวนี้รู้วิธีแล้ว ต้องทำพิมพ์ให้สุกอ๋อทำสุกนี้กล่าวคุณรุ่นพี่กล่าวคุณพี่ออมกล่าวขอบคุณอาจารย์วิเชียรนะเข้าใจแล้วทำพิมพ์สุกยังไงครับ โอเคครับคราวนี้สบายแล้วทำพิมพ์มาเผาแล้วก็หล่อ นั่งคอยเล่นเกมคอยเนี่ย โอเคครับอันนี้อาจจะ อาจจะ ทำให้แบบดีที่สุดหรืออาจจะมาหล่อพรุ่งนี้ใหม่ต้องวางพิมพ์ให้แบบ ขัดดีๆอะไรเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็เผาไว้ก่อน แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ หยุดละ ผม เอาเศียรพ่อแก่ออกมาแล้วโอ้โห แต่ เตาความร้อนก็เริ่มมอดหมดแล้ว เดี๋ยวข้างหลังนี่ให้แบบไฟแดงอ่ำเลย ขนาด ไฟแบบไฟทำพิมพ์ให้สุกนี่แบบว่าจะ มอดหมดละ ยังออกมาได้ขนาดเนี้ยดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่ผมไม่กดเลยผมกลัวพิมพ์เสียเลยใช้ได้หลายครั้งหน่อย ไม่กดเลยจะให้พิมพ์แดงเลยแล้วก็หยอดลงไปโอ้โห ได้มาแล้ว แต่ อันนี้ถ้าเกิดผมจะทำหัวหัวแหวนพ่อแก่อันเนี้ยโอ้โหผมดูผมเจียด้านหลังดิร้องไห้เลย ไม่ไหวนะ เดี๋ยวต้องรอใหม่แล้วก็ทำให้บางที่สุด โอเคครับกลัวกลัวใช้มากพิมพ์จะสึกหรอเหมือนกันโอเคหยุดหยุดแล้วพิมพ์พ่อแก่ กลัวใช้มากจะสึกหรอ อันนี้อันนี้ก็เก็บเก็บไว้ก่อน เผื่ออันต่อไปไม่คมขนาดนี้ไม่ได้เป็นเศียรพ่อแก่เหลือแหวนแล้วก็จะหยอดองค์พระให้เต็มอยากดูใบหน้าท่านนะ เพราะว่าอันนี้แบบว่าตอนไฟแดงเถือกเลย เดี๋ยวดูไว้หน้าท่านแล้วก็หล่อให้เต็มแต่คงเป็นขั้นนะแล้วก็หล่อแหวนอ่านอาจจะเจียเสียนพ่อแก่อันนี้ออกมา พอดูแล้วทำแต่ละอันนี่พิมพ์สึกหล่อไปแต่ไม่สึกหล่อเท่าไหร่นะเนี่ยดู โอเคครับ โอ้คราวนี้เข้าใจแล้วอาจารย์วิเชียรนะพี่ออมครับ ทำพิมพ์ให้ตกอ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> แต่ดีแล้วที่ไม่ทำที่หอไม่งั้นไฟไหม้หอแน่ขนาดเตา ผมก็ทำในห้องกระดาษแม่งเต็มเลยแล้วไฟแดงเถือกผมมาเทโลหะในห้องผมแม่งปิดเดียวอย่างรังหนูแล้วกระดาษแม่งเต็มรูปวาดเต็มดีไฟไม่ไหม้หออ่ะ แล้วก็ดีแล้วมากลับบ้านมามาหล่อโลหะ อันนี้ผมจะทำให้พิมพ์ละเอียดงานทุกชิ้นที่เป็น ใยสังเคราะห์ผมจะทำเป็นทองเหลืองหมดละ โอเคแต่ผมก็ดูลงหล่อทองเหลืองพอเขาหล่อได้เขาก็มานั่งเก็บอีกใช้โฟดอมเจียเจียเก็บให้คมนะ ผมเห็นเขาหล่อเขาก็หล่อประมาณเนี้ย แล้วเขาก็มีแผนกเก็บงานให้เก็บงานแล้วก็ปัดเงาให้ขึ้น เออ ผมก็มีเครื่องเล็กอยู่ผมไปนั่งเก็บนั่งขัดนะ ก็ทำทำตามผมอย่าแผงมากไอ้โน้ต <laughs> นี่ก็แผงเยอะละ ความร้อนไม่ถึง แต่เราอบพิมพ์ให้ร้อนมันก็จะช่วยได้ไม่ต้องถึงให้เดือด โอเคทำแค่ให้ละลาย เก้าร้อยสี่สิบ ทองเหลืองแล้วก็ ให้ ให้พิมพ์สุก ไฟแดงเถือกเลย แล้วเราก็เท โอ้ก็ยังร้อนอยู่อะเนี่ย แต่ในนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกพิมพ์ยังไม่เป็นไรโอ้โหถ้าเกิดกดในพิมพ์แตกแล้วเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกทำอีกแต่เตรียมให้ดีวางให้ดี อยากจะ หยอดตอน ไฟแดงเถือกเลยแบบว่าเตาถ่านแดงเถือก <laughs> น้าให้มาน้าก็ไปต่างประเทศแล้วเนี่ยเตาเนี้ยเขาให้มาเป็นปีแล้วเนี่ยแล้วของให้มาเป็นปีแล้วผมจะไปเผาที่หอไง แต่ ไอหาไฟไหม้แน่นอนเลยก็ยังเก็บไว้ <laughs> แบกเตาไปย้ายหอว่ามันยังแบกมาฐานก็แบบปีไหนเนี่ย โอเคได้ใช้แล้วครับ นะผมไปต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็นเดือยแกะออกโอ้คนนี้ไม่ต้องทำเดือยละโอ้เหนื่อยแล้วอีกเนี่ยทำเดือย แต่พ่อแก ได้เห็นแล้วครับเดี๋ยวพ่อแก ปั้นจากปั้นจากซีบัต แล้วก็ฉีดซีมซีออกมา แล้วก็หล่อ หล่อปูน ออกมาครับโอเคครับเปลี่ยนพ่อแก่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หล่ออีกโอ้ถนอมปูนถนอมบล็อกเดี๋ยวหยอด แหวนแล้วก็หยอดพาให้เต็ม โอเคผมดูก่อนเป็นน้ำยังมาเดี๋ยวเทพร้อมกัน เอาผมวาง อ่า เดี๋ยว จะได้หยุดงาน <laughs> ร้อนเหลือเกิน โอเคพระให้เต็มบล็อก แล้วก็มีแหวน โอ้ย หยอดไม่ตรงเบ้าอีก พอพอพอ ทำกันพรุ่งนี้ต่อ อันนี้ได้เห็นนี่เสียงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมแท่นวางให้ดีนะ ค่อยๆไปน้อยอย่ารีบ เดี๋ยวบล็อกเสียมันคอยอีก เป็นสองสามวันอีกโอ้ยทองเหลืองก็หลุดไปทีละนิดทีละนิดตังซื้อทองเหลืองมีเยอะพืบนะไอ้น้อย โอเคครับ วันนี้ได้เห็นสินพ่อแก่กันแล้ว แต่ผมคงไม่ใช้อันเนี้ยครับ ผมเนี่ยผมเจียโฟดอมเจีย เครื่องเจียเจียตายเลยเหนื่อยเลย หนาเตอะเลย โอเคครับ ไปแล้ว ที่เสียพ่อแก่ครับ โอ้ยร้อน กับบล็อกไง โอเคครับ คราวนี้เริ่มคล่องแล้ว เริ่มหล่อคล่องแล้ว แต่การหล่อทองเหลืองครับ ตอนนี้ผมแกะพิมพ์บล็อกภาพมาแล้วครับ เหมือนเหมือนจะได้รายละเอียดนิดหน่อยอ่ะ ผมกดพิมพ์ เหมือนจะเห็นเม็ดพระศพนะครับ ดูดูเหมือนเหมือนเห็นตัวเนี้ย เนี่ยนี่รายละเอียดเนี่ยเนี่ย เข้าตรงนี้เข้าได้ได้ดี ไหลออกมาเลย นี่เนี่ยเหมือนจะเห็นจีวรหน่อยนึงต้องขัดขัดดู นี่ผมไม่เห็นด้านบนเลยโอ้ยอดยอดไม่ถึง ยอดอุณาโลมอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไร เรียกอะไรคำศัพท์ไม่รู้หมดละโอ้โหเนี่ยดู ด้านหลังด้านหลัง ได้ดีเดี๋ยวผมจะ กดผมจะกดพิมพ์ให้แน่นอันนี้หยอดรอบสองไม่ติดกันนะครับ ไม่สามารถหยอดเติมกันได้ ทองเหลืองโอ้ยแต่ แต่อันนี้แบบ ไม่ใช่เป็นรอยย่นของนึกว่าผ้า ใช่ผ้าหรือเปล่าลายผ้าหรือเปล่าโอ้โหเนียนแล้วนะ โอเคครับ ต้องขัดดู ว่าหน้าอ๋อนี้ด้านหลังเอาใบใบหน้าใช้ได้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน แล้วก็กด กดให้ดีเลยแบบว่ารัดพิมพ์ให้ดีเลย โอเคครับยังไม่ work ไงแต่แค่ไม่เต็มองค์ผม รัดไม่แน่นเอง โอเคครับพลาดตรงนี้ แต่เศียรพ่อแก่นี่ออกมาได้อะ แต่คงไม่เอาตรงหลอมใหม่ โอเคครับโอ้โหอยู่ใต้เตาเต็มเลยทองเหลืองพรุ่งนี้มาทำกันใหม่อะ เนี่ยอะไรวะเผาปุ๊บแม่งพิมพ์รั่วเลยอะไรวะ ยังไงเนี่ย โอเคหลอมครึ่งองค์ก่อนละกันอยากอยากจะรู้ เพราะว่าเผาปุ๊บร้อนจัดปุ๊บพิมพ์รั่วเลยผมละงงเลย โอเคครับสงสัยตรงนี้จะบางจัดนะน้ำเยอะจัด โอเคครับขอหยุดแล้วคอยเตาแห้งอะไรผมไปขูดทองเหลืองมาเก็บไว้เพื่อมาหลอม โอ้ยังร้อนอยู่เลย โอเคครับผมหยุดแล้วครับ วันนี้ได้เห็นเสียงพ่อแก่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ครับ พยายามไม่ยุ่งกับพิมพ์เดี๋ยวจะเสียอีกทีหนึ่งตอนนี้วางอยู่ดี ขอให้พ่อแก่คุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวล้างน้ำให้ดูกันอีกทีครับ ไปแล้วดับเครื่องอะไรหมดแล้วผม คอยขูดทองเหลืองไม่หมดโอ้ ต้องหลายบาทนึ่งตังค์ซื้อครับจนครับ ขูดมีมีอยู่ไหมเนี่ยทองเหลืองผม แคบอยู่ก่อนเดี๋ยวยาว ทองเหลืองออกมาแล้วครับรู้ไหมที่ละเอียดที่สุดคือตรงไหนเม็ดพระศพอะดู สองเม็ดนะ เนี่ยเม็ดเม็ดพระศพช่วงเนี้ย <laughs> ได้แบบว่าได้เต็มนะเนี่ยเม็ดเม็ดพระศพสองเม็ดนะ ได้แค่ช่วงเม็ดพระศพนอกนั้น โดนทองเหลืองดึงไปด้านข้างหมดเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกบบล็อกให้แน่นผมว่าเฮ้ยถ้าประกบบล็อกแน่นมันจะมีอากาศอะไรหรือเปล่าเข้าไปไม่เต็มให้ให้หลวมๆแม่งไหลเลย เข้าไม่ถึงยอดด้วย โอเคพรุ่งนี้จะรัดให้แน่นเลยแล้วก็วางให้ดี อันเนี้ย พ่อแก่ผม ดึงออกมาจากเตานะแล้วก็มาเทด้านนอกเข้าไปในเตา แบบว่า <laughs> โอ้ย เบ้ายาวด้วยได้เทยังไงไม่ก็เล็กได้ไหลเล็กมันถึงไม่ตรงบล็อกนะ อันนี้ผมต้องวางให้ดีนะทำที่วางให้ดีแล้วก็ เพื่อความเร็ว รักษาอุณหภูมิเราไม่มีเตา อบ แบบเบ้า แบบเตาอบตู้อบแบบเขา ตู้อบความร้อนนะครับเราก็ต้องใช้วิธีโบราณคิดว่าเราเป็นอยู่ค่ายอยู่อยู่ค่ายบางประจัน กำลังหล่อทำปืนใหญ่ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณค่ายบางประจันขอบคุณพี่ๆขอบคุณอาจารย์นะครับที่แนะนำครับ บางครั้งได้แค่คำพูดก็ไม่เห็นภาพพอได้มาสัมผัสได้มาทำจริงก็โอ้จังหวะมันเหมือนแบบมันเข้ามืออะไร โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ได้เตรียมพร้อมว่าต้องทำยังไงนกก็ไม่เก่งรู้บอกนะ นกหล่อโลหะไม่เก่งนะที่บอกไว้ตั้งนานละ อย่างอื่นเนี่ยสบายหลับตาทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่โลหะเนี่ย ลงหล่อคนต้องมีช่างขัดช่างหล่อช่างอะไรนู่นนี่หลายคนไอ้โนแม่งเล่นคนเดียวเลยเตาก็ ขอบคุณเตาไฟฟ้าที่ หลอมโลหะเร็วมากแล้วก็ เราก็จะมาเสียเวลาต่อจุดเตาอะเตา เตาหมูปิ้ง <laughs> ผมก็จุดเตาหมูปิ้งไม่เก่งนะนี่นะ คอยกินอย่างเดียวนะนี่ข้อเสีย ก็เนี่ย จุดเตาแล้วก็หลอมไปด้วยก็พอดีกันเลย ทองเหลืองละลายพอดีเลย โอ้โหคราวนี้หล่อเรางานกันสนุกแน่เด็กๆ <laughs> ตั้งเตา ตั้งเตาสองอันมันก็จะพอดีกันนะ พอดีกันเลย <laughs> ไฟแดงพอดีกันโอเคครับเมย์ลองไปเล่นกันดูนะเด็กๆคุณก็ไม่เก่งเป็นเพี้ยน จากประสบการณ์ตัวเองโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหล่อกันต่อเดี๋ยวต้องไปขูดทองเหลืองจาก เตาอีก โอเคครับโอ้ยยังสนุกแล้วพอหล่อได้อย่างนี้แบบ อยากจะให้มันแบบละเอียด ได้ได้ได้ข้ออย่างนี้เห็นไหมตรงนี้ ไม่ได้ฟันพ่อแก่ซีกเดียวเหรอ ผมไม่ได้ปั้นฟันนะหรือปั้นวะ มีมีฟันพ่อแก่ด้วยเห็นไหม <laughs> สงสัยเป็นฝุ่นเลยทำให้เป็นฟันท่านอยากมีฟันนะสงสัยต้องเจียมาดูจอนหู ด้านหลังก็ต้องเจียโอ้โหเจียถ้าเกิดจะเอา เศียรพ่อแก่เนี่ยโอ้โหเจียกันเยอะผมเหนื่อยกล้ามขึ้นอ่ะ แล้วก็แหวน แล้วก็ใช้น้ำยาประสานเชื่อมแหวน โอเคครับ ตัดโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ เมื่อครั้งที่แล้วผมตัดเหนื่อยตัดได้แค่นี้โอ้โหผมเหงื่อแตกพากเลยผมไม่ใช้เครื่องเจียเลยไม่เสียดายทองเหลืองให้มันเป็นฝุ่นเลยเจียให้มันบาง หลวงพ่อกลวยอ่ะโอ้โหโคตรเสียดายทองเหลืองหมดทองเหลืองไปก้อนอย่างนี้ละมั้ง เจียไม่ไหวแล้วเจียแม่งเลย โอเคครับผมหยุดแล้วครับโม้บ่อยครับแต่ก็สนุกดีครับได้เห็นงานก็ รู้สึกใจชื้น อยากทำต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับพักแล้วผมเหงื่อแตกพักเลย นะครับพ่อแก่คุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยนะครับอยู่สวนอาหารข้าวเหรียญข้าวหอมครัวโบราณและบริษัทปุ๋ยลพบุรีครับแยก แยกโคกกระเทียมครับเส้นเอื้ออาทรครับผมป่วยครับทำงานอยู่บ้านครับ ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ขอพ่อแก่คุ้มครองครับ